สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายไพ่ยิปซีนะคะ เป็นการทำนายผ่านการเล่าเรื่องจากไพ่ยิปซีที่เราแรนดอมไปพร้อมๆกันนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง หรือรับเอาแนวคิดข้อคิดดีๆกลับไปนะคะ บางทีอาจจะเป็นกำลังใจ หรือเป็นแนวทางในการนำไปตัดสินใจ next step ต่อไปของท่านนะคะ วันนี้นะคะคอนเทนต์เราจะมาในคอนเทนต์เขายังรักคุณอยู่ไหมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ ขอสื่อจิตถึงเขา สื่อความรู้สึกถึงเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขาคนนั้นนะคะยังรู้สึกรักคุณอยู่ไหมนะคะ เขายังรู้สึกรักคุณอยู่ไหมนะคะ เขาคนนั้นคนที่คุณตั้งจิตสื่อจิตถึงเขานะคะ ขอความรู้สึกของเขานะคะ ส่งผ่านไพ่ยิปซีนะคะ ส่งเป็นเมสเซจ ข้อความสื่อถึงคุณนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ เขายังรักคุณยังรู้สึกดีกับคุณอยู่ไหมนะคะ หรือเขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้นะคะ เรามาดูเมสเซจไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาดูข้อความจากไพ่ที่เราได้นะคะ ได้ The Moon ขึ้นมานะคะ ราชินีเหรียญ ดาบ The Devil The Star เจ็ดไม้เท้านะคะ Lover สามดาบขึ้นมา King of Wands Six of Wands Five of Pentacles ก็ The Emperor ข้อความจากไพ่ที่ได้นะคะ ที่เห็นเด่นชัดเนาะมันเหมือนกับความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความรู้สึกเขาอ่ะมันไม่ชัดเจนนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ หรือบางทีมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เขามีกับคุณว่าเขาไม่มั่นใจในความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเขาอาจหรือเขาอาจจะมองว่าคุณเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะ เข้ามาหาเขาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะคะ มันก็เลยทำให้เขาเกิดความรู้สึกที่แบบว่ามันถึงเวลาที่จะกลับมารักตัวเองแล้วนะคะ ถ้าเขามั่นใจว่าคุณเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะ มันเหมือนกับสิ่งสิ่งนี้มันทำให้เขารู้สึกไม่แฮปปี้นะคะ เขาทุกข์ใจเนาะ จนบางทีนะคะ มันอาจจะทำให้แบบบางครั้งต้องเกิดการแตกหักนะคะ เขาก็แบบตัดสินใจเดินจากไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นในอีกลักษณะหนึ่ง หรือบางทีถ้าถามว่าตอนนี้เขารู้สึกรักคุณไหม ถ้ามองดูแล้วว่าพลังงานไพ่ที่ขึ้นนะคะ มันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเข้ามาหากันเพื่อแบบมีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ มันไม่ได้มีความความสัมพันธ์ที่แบบเกิดเป็นความรู้สึกระหว่างที่แบบว่าความรักความผูกพันที่จริงใจนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบคนนี้เข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณ หรือบางทีเขาอาจจะคิดว่าคุณเข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อะไรจากเขานะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นเศษที่ไพ่ขึ้นมาเนาะ เพราะถ้าถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม ถ้าดูแล้วเนาะ มันเหมือนกับ ตั้งแต่แรกนะคะ มันไม่ได้มีความรู้สึกที่รักอะ่ะ มันเหมือนกับเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเข้ามา เพื่อที่จะแบบหวังผลประโยชน์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ หวังความมั่นคง เพราะมันเหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ คือแบบให้ความหวังอะไรบางอย่างนะ เพราะสุดท้ายแล้วมันเหมือนกับแบบว่ามีความรู้สึกที่แบบรักตัวเองมากกว่านะคะ คือมันมา คือแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า ถ้ามองจากข้อความจากไพ่คือแบบว่า คุณคือความหวังอะไรบางอย่างที่เขาต้องการ ที่เขาเข้ามาในครั้งนี้นะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยถามว่าเขามีความสุขไหมเขาไม่ได้มีความสุขนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นความรักตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เขาเข้ามาเพราะเขามี ความหวังหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการจากคุณนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนาะ เหมือนว่าตัวเขาเองมีความมุ่งมั่นมาก ที่ต้องการบางสิ่งบางอย่างจากคุณนะคะพอดูแล้วเนาะเขาฝ่าฟันอุปสรรคคือแบบอดทนมากนะคะ และสุดท้ายอ่ะคือมันเหมือนกับสื่อว่าเขารักตัวเองมาก เขาจะทำจนกว่าว่าเขาจะได้ตามสิ่งที่เขา คาดหวังจากคุณนะคะแต่สุดท้ายเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าเดินจากไป อันนี้ก็คือข้อความจากไพ่ที่สื่อเนาะ พอดู ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ มันเป็นลักษณะที่แบบสื่อถึงว่าเขาคนนี้เป็นคนที่แบบว่ารักตัวเองนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยเพราะว่ามันมีความหวังบางอย่าง ที่คุณอาจจะให้กับเขาที่เขาต้องการ นะคะ เขาก็เลยเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ตัวเขาก็ไม่ได้มีความสุขหรอก นะคะ เขาก็แบบว่า แต่ตัวเขามีความมุ่งมั่น ที่อยากจะได้บางอย่างจากคุณ เนาะ เพราะสุดท้ายถ้าเมื่อไหร่ที่เขาได้อะเหมือนเขาพร้อมที่จะตีห่างจากคุณไปนะคะ ตัวเนี้ยคืออ่านอ่านตามหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ ว่าสิ่งที่ไพ่จะให้คำแนะนำจากคุณมันคืออะไรนะคะ คำแนะนำที่ไพ่สื่อถึงคุณนะคะ ไพ่สื่อถึงคุณให้หันหลังนะคะ เหมือนกับบางทีสื่อถึงว่าให้หันหลังกลับมาตั้งตัวอยู่กับตัวเองนะคะ รักตัวเองนะคะ พร้อมที่แบบว่าจะลุกขึ้นสู้ใหม่เพื่อตัวเองนะคะ มันอาจจะต้องใช้เวลา แต่ทีเนี้ย พลังงานหนึ่งที่ไพ่สื่อมันสื่อถึงกับว่าบางครั้งคุณสัมผัสได้ถึงกับความรู้สึกที่เขามีกับคุณ นะคะ เพียงแต่ว่าคุณไม่แน่ใจ บางทีอ่ะคุณรู้ว่าเขารู้สึกแบบเข้ามาเพื่อที่จะแบบว่ามาหวังผลมาหวังอะไรจากคุณหรือเปล่านะคะ เพราะคุณสัมผัสได้ในช่วงระยะเวลาที่แบบว่า อยู่กับเขานะคะ ตัวนี้คำแนะนำที่ไพ่ให้กับคุณมันเหมือนกับสื่อว่า ลองแบบหันหลังให้ไม่สนใจกลับมารักตัวเองนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าทำอะไรเพื่อตัวเองลุกขึ้นใหม่คุณจะเจออะไรที่มันดีนะคะ ลองใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณดูนะคะ มันอาจจะต้องใช้เวลาแหละในการที่แบบว่าหันหลังให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเมสเสจ คำแนะนำนะคะ ที่ไพ่ ให้กับคุณนะคะ จากหน้าไพ่ที่เราอ่านเนาะที่เราแรนดอมนะคะ ซึ่งนะคะในการทำนายทุกครั้งมันอาจจะไม่ได้แบบไม่ใช่เคสของคุณหรือว่าไม่ตรงนะคะ แต่รับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ จากคอนเทนต์นะคะเขายังรักคุณอยู่ไหมนะคะ สิ่งที่ไพ่สื่อคือเขาไม่ได้รักตั้งแต่แรก เขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ เหมือนกับคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการ เพราะเขาคนนี้นะคะรักตัวเองมาก แล้วเขามีความมุ่งหวังที่อยากจะได้สิ่งสิ่งนั้น ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับความมั่นคง เหมือนกับพอเขาได้ความมั่นคงตัวนี้เสร็จนะคะ ที่เขาแบบสู้อุตสาห์ อยู่ในความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วเขาก็จะเดินจากไปเนาะคำแนะนำที่ไพ่ให้กับคุณมันเหมือนกับว่าหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะกลับไปรักตัวเอง fulfill คุณลองสัมผัสจากความรู้สึกที่คุณอยู่กับเขาใช้เวลาอยู่กับเขาคุณจะรู้ว่าความรู้สึกความรักตามสัญชาตญาณของคุณน่ะคุณสัมผัสได้นะคะพอคุณใช้เวลาในการที่แบบอยู่กับตัวเองรักตัวเองนะคะคุณจะมีพลังในการที่แบบว่าทำอะไรต่างๆเพื่อตัวเองมากขึ้นนะคะตัวนี้ก็คือ message ที่ไพ่สื่อนะคะ
ไพ่ยิปซีเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งนะคะที่มีมาหลายร้อยพันปี เป็นการทำนายโดยใช้จิตและสมาธิระหว่างผู้ดูดวงและผู้ทำนายนะคะ ผู้ทำนายจะใช้วิชาที่ศึกษามาบวกกับประสบการณ์ เล่าเหตุการณ์จากไพ่ยิปซีที่เปิดขึ้นมาในแต่ละครั้ง สู่ผู้ที่มารับชมรับฟัง รวมไปถึงผู้ที่มารับบริการ ไม่แนะนำให้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ สติและสมาธิในการรับชมรับฟัง เพื่อนำเอาสิ่งที่ได้จากการรับฟังการทำนายทุกครั้งไปเป็นแนวทาง adapt ประยุกต์ใช้รวมไปถึงกำลังใจให้กับตัวท่านเองนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเราจะเป็นเช่นไร อยู่ที่ตัวเราตัดสินใจนะคะ ไม่ได้อยู่ที่คำทำนาย